สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยนะผมในส่วนของงานเปลี่ยนจอ iPad mini ห้า นะครับผมตัวนี้นะครับก็ลูกค้ามาในการตัวจอนะผมเสียนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเสียเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วอ่าก็ใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้ ทัชสกรีนอะไรก็ปกติเลยนะครับ หลังจากที่เทสอะไรหมดแล้วนะครับ ต่อถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะผมที่ อยากจะเข้ามาใช้บริการนะผมตอนนี้ทางเรามีอยู่ห้ามีหกสาขาด้วยกันครับขออภัยด้วยครับมีหกสาขานะครับก็จะมีที่ Mega Bangna เทอร์มินอล Asok Union Mall เดอะมอลล์ บางกะปิเดอะมอลล์ บางแคแล้วก็ไอฟิวบางนานะครับเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมทางเรานะฮะ รับซ่อมไม่ว่าจะเป็น notebook macbook iPhone iPad นะผม Surface นะผม iMac นะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ